สรุปประเด็นทองคำประจำเช้าวันที่ 2 เดือนสิงหาคมนะครับนักลงทุนครับทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะอย่างที่กระผมได้แจ้งไปว่าทองคำที่เทลงไปนั้นเป็นเรื่องของการเทขายทำกำไรรวมถึงแท่งเทียนแรกของตลาดจีนด้วยก็มีการเทเป็นพันจุดเช่นเดียวกันแต่ทีนี้เมื่อมันจบในเรื่องของแรงเทขายทำกำไรราคาทองคำได้มีการย้อนกลับขึ้นมา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นแปลว่าการเทขายทำกำไรเนี่ยนะครับผมได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยเหลือการยืนยันสัญญาณอย่างเดียวครับการยืนยันสัญญาณคืออะไรเหรอคุณครับคือการที่จะบอกกับเราว่าผมพร้อมที่จะกลับขึ้นไปทำไฮใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราจะดูยังไงดีครับหลักในการดูนั้นหลังจากที่ pattern ขา buy ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราจะดูกันที่บริเวณยอดเดิมครับยอดสูงสุดของเขานั้นคือ 2,462 ห่างจากกราฟปัจจุบันเพียงแค่ประมาณ 1,000 จุดถ้วนๆถ้าราคาทองคำในขณะที่ผมพูดอยู่หรือว่าหลังจากที่จบไลฟ์ไปแล้วสามารถขึ้นต่อได้อีก 1,000 จุดนั่นก็เท่ากับว่าโป๊ะเชะแล้วครับในจุดครับ 100% อย่าเรียกว่า 100% ครับในตลาดการลงทุนไม่มีอะไรแน่นอนใช้คำว่าประมาณ 80-90% ทองคำจะมีโอกาสที่จะขึ้นทดสอบ 2,470 80 ตามลำดับสูงมากครับในวันนี้แล้วต้องรอข่าวไหม อย่างที่บอกครับ pattern สมบูรณ์ไม่จำเป็นต้องรอข่าวก็สามารถขึ้นได้ขออย่างเดียวว่าต้องขึ้นอีกพันจุดให้ได้นะ ทีนี้ เราจะคุยกันทางฝั่งของขา buy กันก่อนครับขา buy เนี่ยผมเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรห่วงกับนักลงทุนเท่าไหร่หรอกครับคืออยากจะย่อ buy ตรงไหนก็สามารถทำได้ถ้าจุดที่จะ safe หน่อยวันนี้ให้เอาไว้3ตัวเลข2440 2433โซนนี้มีความห่างชั้นกันอยู่แค่ประมาณ700จุดนั่นแปลว่าถ้านักลงทุนจะ buy ก็ Money Management ให้ดีๆครับกรอบราคามันค่อนข้างแคบเอาแล้ว 2417 นี่คุณเอาไว้ทำอะไรเหรอครับกรอบราคาตัว 2417 นี้มันจะเป็นจุดราคาที่นักลงทุนควรจะตั้ง SL ของไม้ buy ให้ต่ำกว่า 2417 ครับผมเอาไว้ใช้ให้ดูเฉยไม่ได้บอกว่าตัวเลข 2417 คือจุดที่เหมาะสมในการเข้าเทรดหน้า buy นะครับแต่มันคือจุดที่เหมาะสมที่จะบอกกับเราว่าคุณถ้าเกิดว่าคุณเทรดหน้า buy เนี่ยเวลาตั้ง SL ควรจะตั้งต่ำกว่าราคาตรงนี้นะโอ้โหคุณครับแล้วมันไม่ไกลเกินไปหน่อยแล้วฮะเนี่ยจากกราฟปัจจุบันประมาณ 3,500 จุด ไกลครับนักจุดครับแต่คืออะไรครับแต่ว่าตัวของดัชนีเนี่ยนะครับทุกท่านไม่ใช่ดัชนีขออภัยครับผมพูดผิดตัวของราคาทองคำมันต้องเฝ้าระวังครับเพราะว่ามันมีแรงเทขายทำกำไรเกิดขึ้นได้บ่อยมากๆอยู่ๆอยากจะเทก็เทดังนั้นถ้าอยาก safe ตั้ง SL ต่ำกว่า 2417 แต่ถ้าบอกกับผมว่าพอร์ตพี่ไม่น่าจะรับไหวกับการลงของราคาทองประมาณ 3,000 กว่าจุดก็ขอให้จบ ในตอนที่ราคาทองลงต่ำกว่า 2433 ก็แล้วกันนะครับอันนี้คือให้มุมมองไว้ได้เพียงแค่เท่านี้จริงๆครับนักลงทุนครับสำหรับขา buy แล้วเป้าในการทำกำไรล่ะคุณครับถ้าผมมีไม้ buy อยู่แล้ว3ตัวเลขด้านบนลุ้นได้เลยครับเพราะอย่างที่ผมได้บอกถ้าทองคำสามารถเหยียบ58หรือว่า62ซึ่งเป็น high เดิมได้ยังไงวันนี้ก็ได้ลุ้น 70-80 อยู่แล้วนะครับโอเค คุณแล้วผมติด buy ด้านบนนี่น่ากลัวไหมครับไม่ได้น่ากลัวอยู่แล้วครับเพราะว่าทองไม่เคยทำลายโครงสร้างขา buy ของตัวเองเลย จบกับประเด็นฝั่งของขา buy ถ้าขา buy เข้าใจทันกันนะครับรบกวนพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยนะทีนี้มาดูขา sell หน่อยครับนักลงทุนครับขา sell บอกว่าคุณครับพี่ติด sell อยู่ที่ด้านล่างครับเมื่อคืนนี้เผลอไป sell ไว้ยังพอลุ้นได้ไหม ลุ้นได้ไหมทองคำที่ขึ้นเป็นการขึ้นตามเทคนิคนักลงทุนครับข่าวสารเกี่ยวกับในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยมันเป็นข่าวคุมกราฟจริงแต่ก็ยังไม่ได้มีประเด็นตัวใหม่นะถามว่าถ้าจะไม่มีเลยแบบ 100% เลยคงจะไม่ใช่เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมดูในส่วนของตัว Fed Watch 2 ของ CME Group อยู่เปอร์เซ็นต์การลดดอกเบี้ย 0.25% มันปรับตัวลงนิดหนึ่งครับอ้าว อย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นลบกับทองไม่ใช่นะสิครับมันปรับตัวลงจริงแต่ มันดันนะครับนั่นจุดครับมีเปอร์เซ็นต์การลดดอกเบี้ย 0.5% โผล่ขึ้นมานี่ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกนะมันยิ่งเป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำมากไปกว่านั้นอีกครับ แล้วอย่างนี้คือหน้า sell พี่จะลุ้นยังไงต่อดีล่ะครับก็ต้องรู้กันตามเทคนิคครับว่าทองคำถ้าเกิดว่ายังไม่ทำ high ใหม่นะ high ใหม่ก็คือสูงกว่า 2462 แปลว่ายังมีโอกาสลุ้นในการย่อตัวได้ตลอดเวลาครับนักทุนคำว่าย่อตัวตลอดเวลาคือย่อเนี่ยเต็มที่นะครับถ้าเขาเรียกแค่ย่อนะย่อสั้นก็คือลงมาที่ประมาณ 2,440 ยังสามารถเกิดขึ้นได้แต่ถ้าย่อลึกคือการย่อต่ำกว่า 2,433 ซึ่งก็จะพาทองคำนะฮะสามารถลงได้ลึกถึงประมาณ 2417 เลยก่อนที่จะมีการ rebound bounce กลับขึ้นมาครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ย่อจริงๆหลังจากที่ผมจบไลฟ์ไปแล้วนักทุนคนที่ติดไม้ sell จะต้องเตรียมตัวอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือการพิจารณาแบ่งค่าตัดขาดทุนเลยเพราะว่าเราติดลบเยอะแล้ว กับอย่างที่2พี่ยังไม่อยากจะ cut loss ขอจุดในการแก้ไม้หน่อย ก็ต้องเป็นตัวเลขด้านบนครับ จริงๆผมจะให้แค่ตัวเลข2469กับ2483แล้วกันเพราะว่าตัวเลขแนวต้าน 2458 ไม่ได้เป็นตัวเลขแนวต้านที่มีความสำคัญอะไรครับนักทุนแต่ให้เผื่อไว้นะดังนั้นถ้าจะออกไม้แก้รอดูโซนน้ำเงินด้านบนหน่อยแล้วกันครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครกระสุนเหลือเยอะๆเลยอยากจะขอลองรับกับไม้ sell 2458 ดูสักไม้ก็สามารถทำได้แต่ส่วนตัวคือให้น้ำหนักกับตัวเลข2ตัวด้านบนมากกว่าเพราะว่ามันมีความสำคัญกว่าครับที่ถ้าเราไป sell ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะย่อตัวจากด้านบนมันจะมีค่อนข้างสูงแต่ต้องเข้าใจคำว่าย่อนะย่อก็คือย่อมันคือการลงปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็เด้งสลับกลับขึ้นไปอยู่ดีครับประมาณนี้เลยครับผม คุณคะแล้วถ้าเกิดว่าพี่ติด sell ลึกมากๆเลยครับทำไงดีคะ ก็ต้องพิจารณาแบ่งค่าตัดขาดทุนจริงๆครับนักทุนไม่งั้นคงจะ มีปัญหานะครับไม่ไหวครับคำว่าลึกๆเลยเนี่ยมันคือลึกขนาดไหนได้บ้างคะตอนนี้สำหรับผมนะคนที่ติด sell ลึกที่ถ้าไม่มีข่าวเนี่ยทองคำจะลงไม่ถึง ผมให้ราคาที่ 2,417 ลงไปครับคนที่มีไม้ sell ต่ำกว่า 2,417 ผมถือว่าติดค่อนข้างลึก ต้องพึ่งพาข่าวสารอย่างเดียวและตัวเลขคืนนี้จะต้องออกมาแบบดีมากๆจริงๆครับทองคำถึงจะสามารถลงได้แต่ผมพูดดักไว้แล้วนะเหมือนที่พูดดัก ข่าวเมื่อคืนนี้เลยผมพูดไว้เช้าเมื่อวานว่า ในคืนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าทองคำทุบอย่างไรก็ตามแต่มันคือการรอเด้งครับนักจุดครับมันจะเป็นลักษณะของการทุบและเด้งกลับขึ้นมาคืนนี้ก็เหมือนกันครับตัวเลขคุณจะดีแค่ไหนก็ตามแต่นะ ถ้ามันทุบทองคำลงมาเนี่ยต่อให้จะลงประมาณแบบ 3,000 4,000 จุดก็ตามแต่ ทองคำถามว่าลงได้ไหมถ้าตัวเลขต่างขนาดนั้นมันลงได้แต่สุดท้ายเดี๋ยวมันก็เด้งกลับขึ้นมาอยู่ดีครับนักทุนเพราะว่าประเด็นตัวเลขตลาดแรงงานแม้กระทั่ง Non Farm Payroll ต่อให้ออกมาดีมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพื้นฐานที่ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนได้ครับทุกท่าน อันนี้ให้ผมบอกว่าแบบนี้นะครับถ้าพี่ๆขา sell เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่า sell ให้ผมหน่อยนะขอบพระคุณมากเลยครับ คำถามสุดท้ายแล้วถ้าจะต้องเลือกการเทรดหน้าใดหน้าหนึ่งนะคุณยังเทรดหน้าไหนอยู่ของผมก็อาจจะต้องให้คำตอบเหมือนเดิมครับว่ายังคงเน้นฝั่งหน้า buy อยู่นะครับเนื่องด้วยจากสภาพแวดล้อมที่ไม่มีความมั่นคงและก็ยังไม่มีปัจจัยตัวใหม่ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของมุมมองนโยบายการเงินครับทุกท่าน นะครับโอเคเดี๋ยวให้เอาไว้ประมาณนี้นะทั้งทุนนะขอบคุณมากเลยครับโอ้โหตัว NASDAQ โดนเทกระจาดลงมาอีกแล้วนะครับนี่ลงทำโลแล้วนะดัชนีตัวหลากหลายตัวด้วยเมื่อกี้มี การแจ้งเตือนส่งมาที่ มือถือของผมหน่อยเพราะว่าผมมีบายตัว NASDAQ ทิ้งเอาไว้เหมือนกันเดี๋ยวรอลุ้นนะครับตัวดัชนีขอบพระคุณครับ
สำหรับลูกค้าใหม่ของ XM รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์เทรดครบตามเงื่อนไขที่โบรกกำหนดสามารถถอนเงินได้เลยนะครับ และใครที่เป็นลูกค้าเก่าสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลย และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ยิ่งทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ในช่วงเวลาที่นักทุนเปิดบัญชี ถ้าเกิดว่าได้ใส่ตัว Partner Code หรือว่ารหัสพันธมิตรนะครับครูเปา 50 หรือครูเปา 50 ตามด้วยเลข1นักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนในทุกๆการเทรดตามภาพที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้เลยนะครับทุกท่านก็คือมันจะเป็นเงินที่เวลาเราเทรดไปในแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนในเช้าวันถัดไปนะครับก่อน 12 นาฬิกาจะมีเงินคืนเข้าไปใน Wallet ของเราทันทีเลยครับซึ่ง wallet นั้นมันเป็นเงินจริงๆนะครับนักทุนสามารถถอนออกมาและก็นำไปเทรดต่อในบัญชีเทรดก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆก็ได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับดีกว่าเราไปเทรดแล้วเสียเปล่านะและต้องบอกไว้ก่อนนะครับ PROMOTION ตัวนี้เฉพาะคนที่ได้ยินคลิปเสียงนี้เท่านั้นนะครับนักทุนหรือเป็นลูกเพจของห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาครับจะใช้ไม่ได้กับลูกค้า XM ทั่วไปนะดังนั้นต้องใส่โค้ดให้ถูกต้องด้วยนะครับขอบคุณครับผม